นิดนะครับจากเพจนิดสตอรี่นะครับก็วันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศมาออกกำลังกายกันนะครับ มีข้างหลังเป็นภูเขาไฟนะครับ วันนี้เอาห้าท่าง่ายๆนะครับ เอาห้าท่าเนี้ยสำหรับการปั้นซิกแพคมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่อยากมีซิกแพคนะครับ ออกตามห้าท่าง่ายๆนี้ได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันดีกว่านะครับผม
ห้าท่าง่ายๆของวันนี้จะเป็นการเล่นหน้าท้อง เตรียมพร้อม set up เรื่องเวลาเล่นและเวลาพักให้เรียบร้อย แล้วเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากท่าแรก abdominal crunch เซตเท้าให้ดีนะ ชูมือขึ้น แล้ว crunch ขึ้นมา ทำแบบนี้ประมาณ สิบสอง ครั้ง หลังจากจบเซตแล้วพัก สามสิบ วินาที ทำไปช้าๆ ตอนยกขึ้นหายใจออก ท่าที่สอง ท่าต่อไปเป็น Russian Twist ให้ยกเท้าขึ้นเล็กน้อย เอนตัวไปด้านหลัง แล้วบิดตัว ซ้ายขวาสลับไปเรื่อยๆ ประมาณ สิบหก ครั้ง จบแล้วพัก สามสิบ วิ แล้วมาเริ่มท่าที่สามกันต่อ ท่าที่สามเป็น Mountain Climber ท่านี้ให้สลับเท้าไปมาประมาณ ยี่สิบ ครั้ง และพัก สามสิบ วิ ท่าต่อไป ท่านี้จะเล่นหน้าท้องกลางลำตัว เป็นท่า Heel Up เซตเท้าเหมือน Abdominal ให้คันตัวขึ้นเล็กน้อย แล้วเอามือแตะที่หน้าแข้งซ้ายขวา ท่าต่อไปจะเป็นท่า Leg Raise เซตลำตัวนอนราบกับพื้น แล้วยกเท้าขึ้น ท่านี้เล่นหน้าท้องด้านล่าง ใครที่มีปัญหาพุงน้อย พุงย้อย สามารถเล่นท่านี้เพิ่มเติมได้เลย ยกขึ้นลงช้าๆ งอเข่าเล็กน้อย แล้วกระดกก้นขึ้นนิดนึง เพื่อให้หน้าท้องได้เกร็ง ทำแบบนี้ประมาณ สิบหก ครั้ง แล้วพัก สามสิบ วินาที ท่าต่อไปเป็นท่าแพลงก์ นอนคว่ำหน้า ศอกตั้งพื้นให้ตั้งฉาก ก้นไม่สูงเกิน เกร็งค้างไว้แบบนี้ เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้เกร็งที่หน้าท้อง ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วินาที ท่าแพลงก์เป็นท่าสุดท้ายในเซต จบท่านี้ให้วนไปทำท่าแรก วนมาแบบนี้ สองครั้ง หรือถ้าแรงเหลือก็สามารถเพิ่มเป็นสามครั้งได้ นิดขอฝากไว้เท่านี้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในการออกกำลังกาย นิดจากเพจ Nit Story ขอบคุณครับ